คิดว่าท่านผอ.เนี่ยนะคะ จะสื่อสารไปให้ทางนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐบาลนะคะได้รู้นะคะ ทางดิฉันเนี่ยก็คือได้สื่อสารมาผ่านโลกโซเชียลผ่านอะไรหลายอย่างแล้วอะค่ะ แต่ว่าไม่มีการปรับอะไรสักอย่างหนึ่งคือเราเองอะคือเหมือนขายไก่สดจะตายบาทเหมือนไก่แล้วอะค่ะท่าน อันนี้หนูไม่ทราบว่าทางรัฐบาลเนี่ยคือแก้กฎหมายแก้อย่างอื่น แต่ว่าเรื่องสินค้าที่ว่าแพงกันทั่วประเทศตอนนี้ค่ะทำไมถึงไม่มีการสนใจใยดีเรื่องนี้เลยอะค่ะ ทั้งๆที่มันเป็นปัญหาหลักของประชาชนเลยอะค่ะ แต่รัฐบาลอะไปแก้ปัญหาหลักของพวกเดียวกันที่ว่ามีผลประโยชน์ในส่วนตรงนั้น แต่ปัญหาหลักๆของชาวบ้านที่เดือดร้อนนะคะอยากให้รัฐบาลลงมาแก้ปัญหาเรื่องนี้ ไม่ใช่เฉพาะราคาไก่นะคะ อันนี้หนูอะคือผลกระทบจากไก่ แต่ว่าผลกระทบชาวบ้านตอนนี้ค่ะ จากน้ำมันค่าไฟอะไรทุกอย่างแม้กระทั่งแก๊สหุงต้มอะค่ะแพงทุกอย่างท่านก็ใช้ในชีวิตประจำวันอะท่านก็น่าจะรู้แต่ถามแม่บ้านท่านได้ว่าแพงจริงหรือเปล่าแม้กระทั่งว่าน้ำปลาเนี่ยขึ้นโดยที่ว่าชาวบ้านไม่รู้ตัวด้วยซ้ำอะค่ะกระทรวงพาณิชย์อยู่ยังไงถึงไม่รู้ราคากันเลย ถึงไม่ไปปรับปรุงอะไรสักอย่างนึงอะชาวบ้านเดือดร้อนอะพาณิชย์จังหวัดก็ยังไม่รู้เรื่องเลยกระทรวงพาณิชย์ก็ไม่รู้แล้วประชาชนเนี่ยจะอยู่กันยังไงนะตอนนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าบริหารไม่ได้จัดการไม่ได้ก็ส่งต่อเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าทางรัฐบาลเนี่ยก็คือมีเป็นคนที่มีความรู้ แต่ว่าอาจจะว่าไม่รู้เกี่ยวกับว่าปากท้องชาวบ้านเนี่ยคือให้หนูเป็นที่ปรึกษาให้ก็ได้นะคะค่ะ